ในเรื่องที่สองนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการสร้างและการจัดการรายวิชา สำหรับครูหรือบุคลากรทางการศึกษาที่ต้องการใช้งานเครื่องมือของ Google สำหรับช่วยในการเรียนการสอนออนไลน์ด้วย กูเกิล Classroom นั้น เรื่องของการสร้างและการจัดการรายวิชาก็เป็นส่วนสำคัญที่ควรจะทราบและก็เข้าใจ เนื่องจากหากคุณผู้ชมนะครับผมได้มีการใช้งาน Google Classroom จะต้องทราบวิธีการใช้งานประกอบด้วย การสร้างและการจัดการชั้นเรียน การสร้างและการจัดการรายวิชา การสร้างและการจัดการผู้สอน การสร้างและการจัดการผู้เรียน การส่งงานมอบหมายและการตรวจงาน การทำข้อสอบและการเก็บคะแนนของผู้เรียน การตรวจสอบรายงานผลคะแนนของผู้เรียน และการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้สอนและผู้เรียน ซึ่งจะมีรายละเอียดทั้งหมดดังนี้ ในขั้นตอนแรกของการสร้างและการจัดการรายวิชานะครับผม ให้คุณผู้ชมเนี่ยไปคลิกที่ปุ่มบวกบริเวณด้านบนสุดนะครับ จากนั้นจะเจอกับคำว่า Join Class แล้วก็ Create Class นะครับผม การ Join Class เนี่ยก็จะเป็นการเข้าร่วมชั้นเรียนครับผม ส่วนการ Create Class เนี่ยก็เป็นการสร้างชั้นเรียนนะครับ หากคุณผู้ชมเนี่ยต้องการจะสร้างชั้นเรียนหรือสร้างรายวิชาเพิ่มเติมให้คลิกที่ Create Class นะครับ จากนั้นเขาจะมีกล่องข้อความปรากฏขึ้นมา ให้เรากดติ๊กถูกและกด Continue ได้เลย จากนั้นให้คุณผู้ชมนะครับผมกรอกข้อมูลชั้นเรียนใหม่ดังนี้นะครับ Class name เนี่ยก็จะเป็นการกำหนดชื่อชั้นเรียนนะครับผม ในที่นี้ขอตั้งเป็น อี ซี อี สองศูนย์สอง ส่วน section ก็คือกลุ่มเรียนนะครับ ในที่นี้ขอตั้งเป็น หกสี่ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสองหกศูนย์หนึ่ง นะครับ ส่วน subject หรือรายวิชานะครับ ขอตั้งเป็น System Analysis and Design นะครับ ในส่วนของ Room หรือห้องเรียนนะครับ ผมขอตั้งเป็น หกสี่ศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสองหกศูนย์หนึ่ง นะครับ จากนั้นกด Create หลังจากที่เราสร้างห้องเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ในส่วนของหน้าจอภาพรวมเนี่ยจะประกอบไปด้วยรายวิชาใหม่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับผม ซึ่งในขณะนี้นะครับผมจะพบว่ารายวิชาของเราเนี่ยมีทั้งหมด สี่ รายวิชาแล้วนะครับผม ซึ่งจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ หากคุณผู้ชมเนี่ยต้องการจะดูรายวิชาทั้งหมด หรือต้องการไปยังโฟลเดอร์ Google Drive ของรายวิชานั้นเนี่ย ก็สามารถคลิกไปที่เมนู Home บริเวณด้านซ้ายตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นนะผมจะพบกับรายวิชาทั้งหมดที่แสดงขึ้นมา ในส่วนของบริเวณด้านซ้ายเนี่ยก็จะพบกับสัญลักษณ์รูปโฟลเดอร์ครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะพาเราไปยัง Google Drive ของรายวิชานั้นๆครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับผม ก็จะปรากฏโฟลเดอร์ของ Google Drive ของรายวิชานั้นนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับผม การสร้างและการจัดการรายวิชาเนี่ยก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หากคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์เพิ่มกำลังใจให้พวกเราด้วย หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ